พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ก็ขอเจริญพรความเกรงใจเนี่ยทำให้คน ความดีเนี่ยทำให้คนเกรงใจ ไม่มีความดีเนี่ยเขาจะไม่เกรงใจเลย ถ้าความดีของเรามากหลากหลายมาด้วยความดีไม่เคยว่าให้เขาบัวช้ำน้ำขุ่นเขาจะเกรงใจเรา เราจะพูดอะไรเขาจะเชื่อได้ จำไว้เลยนี่ ไปด่าเขามันอย่างเป็นแผลเนี่ย จี้ไปตะพึด แผลก็กลาย เดี๋ยวกลายเป็นโรคมะเร็ง แผลเนี่ย มันเป็นแผลหัวใจ ล้างเอาแอลกอฮอล์ล้างแล้วปิดอย่าพูดตรงนี้อย่าไปพูดตรงนี้ แผลจะหายไหวจะไม่มีอะไรสะกิดหัวใจอีกต่อไป เท่านี้เองนะ คิดหนอโกรธหนอ โกรธอย่าค้างคืนนะแต่เสียการเวลาตอนเช้าลมค้างทำงานเสียหมดค้าขายไม่ได้ ขายที่ดินก็ไม่ได้ อย่าให้อารมณ์ค้าง ถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ยนะ โยมเป็นสามีภรรยากัน จะทำอะไรก็ปึ้งปังปึ้งปังอารมณ์เสีย เกิดขึ้นทันที ไปเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยไปสอนเขาไม่ได้ดี ถ้าเป็นบริษัท ออเดอร์ไม่ได้เลย ไม่ได้เนี่ย ขายอาหารร้านอาหารสามีภรรยาอารมณ์ไม่ดีวันนั้นจะขายตกเลย กับข้าวจะคลื่นไส้หมด ถ้าอารมณ์ดีหน้าตาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งใจสนทนาเจรจาไพเราะสงเคราะห์เอื้อเฟื้อขาดเหลือให้ดูแขก
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง